ท่านคะท่านมีแนวทางในการเชื่อมโยงบุคลากรในเครือข่ายในหลักสูตรนะคะมาช่วยต่อยอดความรู้แล้วก็ ให้กับเกษตรกรไทยยังไงบ้างคะ
ครับการทำงานทางด้านการเกษตรนะครับโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีถึง ยี่สิบสอง หน่วยงานเนี่ย นะครับมีการเชื่อมโยงของแผนตั้งแต่แผนอันดับหนึ่งนะครับถึงเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงความเสมอภาคเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมการบริหารจัดการภาครัฐหรือว่าศักยภาพของมนุษย์นะฮะอยู่ห้า หกยุทธศาสตร์ นะครับจนมาถึงแผนอันดับสองแผนอันดับสามซึ่งเรียกว่าแผนปฏิบัติราชการของกระทรวงเกษตรซึ่ง ได้เขียนไว้ปี หกหก ถึงปี เจ็ดสิบ นะครับมีอยู่สี่เรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของ หนึ่ง ส่งเสริมศักยภาพของเกษตรกรและสถาบัน สอง ในเรื่องของการผลิตนะครับที่มีศักยภาพมีประสิทธิภาพ สาม ในเรื่องของปัจจัยการผลิตนะครับ สี่ ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งจะเห็นว่า ในการดำเนินงานนั้นนะครับจะต้องมีกลไกหรือมีเครื่องมือมี tool ที่สำคัญ เพราะฉะนั้นนะครับทางผู้บริหารทั้งในอดีตและปัจจุบันของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี้ได้มองเห็นว่า นะครับถ้าจะทำให้เกิดทั้งผลลัพธ์และผลสำเร็จได้นั้นนะครับจะต้องมีกลไกการขับเคลื่อนหรือว่ามีเครื่องมือนั่นก็คือทำหลักสูตรวกสนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญนั้นการที่จะประสบผลสำเร็จ ในด้านการเกษตรในยุคปัจจุบันและอนาคตได้นั้นนะครับก็คือเรื่องคนในเรื่องของแผนงานในเรื่องของงานวิจัย นะครับและก็ในเรื่องของเครือข่ายเพราะฉะนั้นต่อคำถามที่ว่าจะเชื่อมโยงนะครับของคนที่เข้ามาอบรมนั้นต่อ งานหรือว่าส่งเสริมภาคการเกษตรเข้มแข็งได้อย่างไรนั้นก็คือ ในเรื่องของกระทรวงเกษตรนะครับ เราอธิบายเราพูดถึงว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบถึงหนึ่งร้อยสามสิบปีเราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับทำให้มีรายได้ภาคการเกษตรมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้อย่างไรบ้าง ในทางกลับกันนะครับก็มีภาคเอกชนนะครับ มีประชาชนที่เข้ามาเป็นวิทยากรร่วมด้วย ตรงนี้แหละก็คือการเชื่อมโยงในการผลักดันงานเกษตรส่วนหนึ่ง อันที่สองครับนอกจากนั้นก็ยังมีงานวิจัยมี paper นะครับที่ผู้เข้าร่วมรับฝึกอบรมได้เสนอประเด็นที่สำคัญสำคัญเข้ามา บางประเด็นเชื่อไหมครับว่าได้ รับการแก้ไขในขณะที่ทำการเรียนนั่นแหละ นะครับ และ หลากหลายที่สำคัญก็นำมาสู่การเชื่อมโยงกับแผนปฏิบัติงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และที่สำคัญนั้นก็คือในเรื่องของเครือข่าย นะครับอาจจะไปทำ เอ็ม โอ ยู นะครับหรือมาเชิญมาเป็นวิทยากรในวาระงานสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนะครับที่จะผลักดันขับเคลื่อนทั้งคนทั้งงานนะครับหรือแม้กระทั่งเชื่อมโยงถึงกิจกรรมจนถึงตัวเกษตรกรให้ได้ครับ
ค่ะหลักสูตรนี้ตอบสนองนโยบายเศรษฐกิจเอ่อ บี ซี จี ของรัฐบาลยังไงบ้างคะ
เพราะความเป็นมาผมขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมต้องเป็น บี ซี จี Economy Model นะครับเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจในรูปแบบเดิมนั้นนะฮะมันทำให้ สร้างผลผลิตที่รายได้น้อยนะครับไม่มีมูลค่านะครับแล้วก็มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างที่จะมาก เพราะฉะนั้นนะครับจึงได้ออกแบบนะครับเป็นแบบแบบหนึ่งเรียกว่า อี บี ซี จี Economy Model นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะ ลด ปัญหาอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้นะครับเรื่องของ มูลค่าที่มันไม่มีมันไม่สูง มันกระจุกไม่กระจายเกิดการเสียโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบที่จะ ทำน้อย ได้มากก็คือ บี ซี จี โดย B มันก็คือเทคโนโลยีหรือว่าเทคนิคทางชีวภาพเป็น ไบโอ นะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่าเราจะใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมทางด้านชีวภาพให้มากที่สุดให้คุ้มค่ามากที่สุดแล้วก็เชื่อมไปถึงตัว C ก็คือ Circular ใช้ไปแล้วนะครับ ไม่ได้ทิ้งเปล่าจะนำกลับมาใช้โดยการ reuse recycle ได้อย่างไรนะครับเพื่อให้เป็น zero waste นะครับและอันสุดท้ายคือตัว G Green นี่จะเป็นสิ่งที่ control กับ B กับ C ให้ได้นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้น เชื่อมโยงตรงนี้ได้แน่นอนอย่างที่ผมนำเรียนมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเรื่องของคนเรื่องของงานวิจัยนะครับหลายเรื่องหลายประเด็นในสอง สองรุ่นที่ผ่านมาก็มีในเรื่องนี้โดยเฉพาะในรุ่นที่สามนี้นะครับเน้นในเรื่อง บี ซี จี เลยนะครับก็มีท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและก็เป็นอดีตปลัดท่านยุคลลิ้มแหลมทองครับท่านมา เป็นวิทยากรถ่ายทอดตรงนี้ได้นั่นหมายถึงว่าการยึดโยงเชื่อมโยงตอบโจทย์ในเรื่องของวาระแห่งชาติที่เป็น บี ซี จี หรือ Economy Model ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรียนสอบถามท่านอนันต์นิดนึงนะคะ
ครับผม
นี่ท่านอนันต์
ค่ะท่านคะรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองที่ผ่านมาผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะและคาดหวังกับรุ่นที่สามยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมว่าทางกระทรวงเกษตรที่คิดเปิดหลักสูตรมาเปิดมาแล้วสองรุ่นวกสหนึ่งวกสสองก็ ประสบผลสำเร็จในแง่ของที่ตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรซึ่งตามที่ท่านทองเปลวได้เรียนว่าเป็นการเชื่อมโยงคนที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรทั้งภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาสัมผัสกันแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันค่อนข้างจะเยอะมากมีนโยบายหลายตัวที่ออกมาจากความเห็นของภาคเอกชนหรือนักศึกษาของวกสในรุ่นหนึ่งรุ่นสอง ในรุ่นสามเองเนี่ยเราเองก็พยายามจะปรับในส่วนที่ รุ่นหนึ่งรุ่นสองมีข้อคอมเมนต์โดยเฉพาะนักศึกษาของวกสรุ่นสองเนี่ยเขาค่อนข้างจะคอมเมนต์ในเรื่องของว่าเขาอยากจะสัมผัสกับ หน่วยงานของกระทรวงเกษตรให้มากมากกว่าที่ที่มีในหลักสูตรเพราะฉะนั้นรุ่นสามเองเนี่ยเราก็เปิด เปิดจำนวน ครั้งในการเรียนเพิ่มขึ้นอีกสองครั้งโดยในเรื่องเน้นในเรื่องของการเปิดบ้านของกระทรวงเกษตรเนี่ยให้รับนักศึกษาของวกสเข้าไปสัมผัสเพราะฉะนั้นในรุ่นสามเองเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องภาคปฏิบัติที่จะให้ นักศึกษาเข้ามา สัมผัสกับกระทรวงเกษตรให้มากขึ้นครับผม
ค่ะท่านสุวิทย์คะนิดนึงค่ะ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรค่ะมีการตั้งเป้าหมายเพื่อพัฒนาวงการเกษตรเราอย่างไรบ้างคะ
ครับก็อย่างที่สองท่านเรียนไปแล้วนะครับว่าตัวหลักสูตรเราเองเนี่ยเราออกแบบเรื่องของตัวคอนเทนต์ไว้ค่อนข้างจะดีนะครับก็คือสาระ ที่จะมาแลกเปลี่ยนกันระหว่างวิทยากรกับ ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยมีความหลากหลายนะครับโดยเฉพาะตัวผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยมาจากทุกภาคส่วนของ supply chain ภาคการเกษตรนะครับตั้งแต่ต้นน้ำเลยก็คือตัวสถาบันเกษตรกรเกษตรกรด้วยนะครับรวมถึงทางผู้ประกอบการที่มาจากหลากหลายคลัสเตอร์ เช่นเรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรมอาหาร โลจิสติกนะครับและรวมถึงตัว player สำคัญในแวดวงการเกษตรโดยเฉพาะคนที่เป็น regulator กรมต่างๆที่มาจากกระทรวงเกษตรและกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เป็นคอนเทนต์สำคัญเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องวิธีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับกับเนื้อหาสาระเนี่ยเป็นไปตามบริบทของภาคการเกษตรของเกษตรไทยและก็ภูมิภาคอื่นๆของโลกด้วยนะครับประเด็นที่สองที่เราคิดว่าเราจะได้ประโยชน์จากตัวโครงการนี้ครับก็คือเรื่องของการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนในการจัดทำโครงการนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านทองเปลวได้พูดไปแล้วนะครับว่าบางปัญหาเนี่ยได้เกิดการแก้ไขในระหว่างการฝึกอบรมเลยอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะมีบางรุ่นนะครับอย่างสองรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าภาครัฐภาคเอกชนก็จะมีโครงการต่อเนื่องนะครับในคลัสเตอร์ต่างๆในระดับพื้นที่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะยกระดับภาคการเกษตรของประเทศไทยนะครับประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะ เน้นย้ำก็คือว่าเนื่องจากหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงเนี่ยนะครับจัดทำโดยสามหน่วยงานเนี่ยก็คือกระทรวงเกษตรนะครับมูลนิธิเกษตราธิการและสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรสิ่งที่สำคัญที่เราเน้นก็คืออยากจะให้ผู้เข้ารับการอบรมนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยได้เห็นความสำคัญของเทคโนโลยีและนวัตกรรมว่าสามารถที่จะมาขับเคลื่อนภาคการเกษตรได้จริงนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเพื่อเกิดการแข่งขันในภาคการเกษตร ได้กับประเทศอื่นๆจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งสองรุ่นที่ผ่านมานะครับพี่ๆทั้งหลายที่มาอบรมเนี่ยรวมทั้งทุกภาคส่วนก็เห็นพ้องต้องกันว่าการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นสามารถที่จะยกระดับภาคการเกษตรของไทยได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ